หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราตัดสินใจลงทุนแล้วสิ่งที่ทำให้เราพลาดนะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้จักความเสี่ยงนะครับวันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนสุดท้ายนะครับนั่นคือการบริหารความเสี่ยงครับ ทำไมเราไม่ลดหรือว่าตัดความเสี่ยงไปเลยล่ะเพราะความเสี่ยงความเสี่ยงนะครับส่วนใหญ่จะมานะครับพร้อมๆกับ โอกาสถ้าคุณตัดตัดความเสี่ยงก็เท่ากับคุณเนี่ยตัดโอกาสไปด้วย การบริหารความเสี่ยงครับ ทุกๆการลงทุนของคุณถ้าคุณอยากได้รับโอกาสอยากได้รับผลตอบแทนที่สูง คุณก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยง นะครับ นั่นคือเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากได้ผลตอบแทนที่ดีโดยที่คุณเนี่ยไม่เสี่ยงแต่ความเสี่ยงแบบไหนที่คุณเนี่ยสามารถรับได้และก็สามารถบริหารได้ครับลองมาดูกันครับ ระหว่างที่เราบริหารความเสี่ยงนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าความเสี่ยงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับความเสี่ยงข้อแรกเนี่ยครับเราเรียกว่าความเสี่ยงจากสภาพคล่องนะครับหรือว่า liquidity risk นะครับสิ่งที่คุณต้องโฟกัสสองตัวก็คือ cash flow นะครับหรือความเร็วในการขายหรือความเร็วในการปล่อยเช่านะครับ นะครับ ตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงจากสภาพคล่องนะครับสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยเซฟก็คือคุณต้องรู้ตนครับ คุณต้องสำรองกระแสเงินสดให้มากเพียงพอ คุณต้องมีกระแสเงินสดพอที่จะผ่อนตัว อสังหาของคุณเนี่ย มีอยู่ สามถึงหก เดือนสำรองกันไว้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองครับเป็นความเสี่ยงจากสภาพตลาดนะครับเรียกว่า market risk นะครับซึ่งปกติเนี่ยในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมี cycle ของมันครับโดย cycle ของมันเนี่ยก็จะดำเนินไปทุกๆครบ cycle เนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีก็จะเกิดภาวะนี้ขึ้นนะครับเรียกว่าภาวะ นะครับฟื้นตัว นะครับเฟื่องฟู อิ่มตัว แล้วก็เริ่มถดถอยแล้วก็กลับมาที่ฟื้นตัวใหม่ นะครับโดย cycle นี้ครับ เราตีคร่าวๆนะครับในสี่ช่วงก็คือช่วงละประมาณสี่ปีแต่ว่าโดยมากเนี่ยเราจะใช้การดัชนีตัวชี้วัดเนี่ยเป็นอัตรานะครับหนึ่งก็คือนะครับ อัตราการจ้างงานนะครับภาวะการว่างงานอัตราการจ้างงานนะครับตรงนั้นมากกว่านะครับสองก็คือใช้ตัวของตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี เป็นตัวชี้วัด นะครับส่วนที่สามที่ใช้ชี้วัดก็คืออัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะเป็นตัวชี้วัดที่ดีตัวหนึ่งว่าเอ๊ะตอนเนี้ยเราอยู่ภาวะไหนแล้วและตัวสำคัญที่สุดนั่นก็คือการบ้านที่คุณทำไปแล้วนั่นนะครับ คือการที่คุณเนี่ยไปสำรวจตลาดว่าอัตราการเข้าพัก ราคาค่าเช่า อัตราการขาย และราคาขายนั้นเป็นอย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับที่อัตราการขายเนี่ยเริ่ม drop นั่นคุณเนี่ยเริ่มคิดได้เลยครับว่าคุณมาถึงภาวะของสภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่า อิ่มตัวหรือเริ่มถดถอยแล้ว และเมื่อไหร่ก็ตามครับที่อัตราการขายเป็นไปได้ด้วยดี เกินค่าเฉลี่ยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นขอให้คุณรู้เลยไว้เลยว่าครับว่าคุณกำลังเข้าสู่วัฏจักร หรือว่าช่วงภาวะที่เรียกว่า เริ่มฟื้นตัวหรือเริ่มเฟื่องฟูแล้วนั่นเอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณรู้วัฏจักร cycle ของ Market Risk เนี่ย คุณรู้อัตราการจ้างงาน คุณรู้ประชากร คุณรู้ traffic หรือว่าการย้ายเข้าย้ายออก move เข้า move ออกของประชากรศาสตร์ และก็สภาพเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ยต่างๆ ก็จะทำให้คุณเนี่ย นะครับสามารถที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปนะครับ ข้อที่ สอง ที่จะทำให้คุณเนี่ย นะครับลดความเสี่ยงตรงนี้ได้นั่นก็คือการรู้กาลครับ รู้กาลเวลา ติดตามข้อมูลข่าวสารอัตราการจ้างงานจำนวนประชากรสภาพเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ย แนวโน้มและก็พฤติกรรมของผู้บริโภค นะครับ ข้อที่ สาม ครับ เป็น ความเสี่ยงจากตัวเองตัวคุณเองเลยครับ leverage risk ครับ หรือว่า financial over risk การที่คุณทำเกินตัวเกินไป ไม่มีเงินดาวน์ไม่มีเงินสำรองนะครับ ทำเกินตัวเมื่อพบกับภาวะดอกเบี้ยที่คุณควบคุมไม่ได้ หรือภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะอิ่มตัวและถดถอยโดยที่คุณเนี่ยไม่ได้คิดไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดที่มีไป หรือว่าขายในเวลาที่คุณไม่อยากขาย หรือขายในราคาที่คุณเนี่ยมองว่ามันต่ำเกินจริงไปมากนะครับ ก็สามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยการรู้ประมาณลงทุนด้วยทรัพยากรที่เรามี แล้วก็ติดตามอัตราดอกเบี้ยนะครับ สรุปนะครับ liquidity risk หรือว่าความเสี่ยงสภาพคล่องนะครับ เราต้องรู้ตนนะครับ market risk นะครับ หรือว่า cycle risk รู้กาล แล้วก็ leverage risk นะครับ เราต้อง รู้จักประมาณ เมื่อรู้ครบทั้ง สาม ข้อทั้งรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะปิดประตูความเสี่ยงไป เราสามารถครอบครองทรัพย์สินได้โดยที่นอนหลับสบายครับผม